ไม้ดีคนดู สวยงามครับฟู่ อย่างนี้ วิ่งอย่างนี้ก็ต้องไปขวาแล้วครับ สวยงามคนดู สามขวาไปทีดิ โอ้โห หวานเจี๊ยบคนดู เออมันต้องงี้ดิ ของแท้คนดูสามพันเจ็ดสิบสองบาทนะครับคนดู เอาเรื่องจัดจัดคนดู โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับและวันนี้ก็มาพบกับผมอาเฟยเวอร์ให้กันเช่นเคยนะครับคนดู และเกมวันนี้ผมก็พามาอยู่ในเกม Chicky Run กันนะครับคนดู ทุนนี้ผมพกมาเยอะนิดนึงนะคนดู ห้าร้อยบาทครับผมจะเริ่ม ใส่ที่ bet ร้อยเลยแล้วกันนะคนดูไปเลยครับไม่รีรอไม่รอช้านะอุ๊ย ไม้แรกโดนยับเลยคนดู อะไรครับเนี่ย โอ้โห ไม้แรกก็โดนชนเลยคนดู เออมา ขอรอดๆสักทีแหละมา ซ้ำ ซ้ำไปทีสวยงามคนดู เฮ้ย ซ้ำไปทีคนดู สวยงามคนดู นี้ก็ต้องซ้ำไปทีคนดูไม้สี่ยังไง โอ้โห อะไรครับเนี่ย ขวาขวาขวาแล้วกัน สวยงามคนดู เฮ้ยไม่ได้นะไอ้หนูขวาไปอีกคนดู สวยงามคนดู ขอขวาไปอีกทีนึงคนดู โอ้โหอะไรครับเนี่ย เฮ้ยคนดูไม่ได้นะเนี่ยไม่ได้แล้วคนดูขวาไปทีคนดู สวย ขวาไปอีกทีคนดู สวยงาม ซ้ายไปทีก็ฟู่ สวยงาม เฮ้ยเอาตังค์มาเล่นก่อนคนดู เอาตังค์มาเล่นก่อนครับ เอออย่างนี้ดีวะ ไปกันต่อครับคนดู ขอซ้ายไปที สวยงามคนดู ยังไงไม้นี้ ซ้ายไปทีคนดู สวยงามคนดู ขอซ้ำซ้ายไปอีกไม้ดีคนดู สวยงามครับฟู่ อย่างนี้ วิ่งอย่างนี้ก็ต้องไปขวาแล้วครับ สวยงามคนดู ซ้ำขวาไปทีดิ โอ้โห หวานเจี๊ยบคนดู เออมันต้องงี้ดิ ของแท้คนดูสามพันเจ็ดสิบสองบาทนะครับคนดู เอาเรื่องจัดจัดคนดู มาดิมาดิก็ขอให้มาเถอะเสี่ยงดวงเนี่ย <coughs> หมายแรกมาแล้วครับฟู่ หมายแรกมาแล้วครับฟู่หมายที่สองยังไงหมายที่สองยังไงสลับขวาไปทีคนดู สวยงามคนดู สลับหรือเปล่าสลับหรือเปล่า ขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดีซ้ายดีมา โอ้ย โดนชนยับเลยคนดู มาดิ ต้องผมไปแหละขวามา สวยงามขวาตายซ้ายสลบนะคนดูซ้ำขวาไปอีกที สวยงามคนดู มาดิมาดิขวาตายซ้ายสลบขวาไปอีกทีคนดู สวยงาม ยังไงยังไงไอ้หนูยังไง ขวาไปอีกทีคนดู สวยงาม หมายสุดท้ายครับฟู่ยังไง หมายสุดท้ายก็ต้องซ้ายแล้วครับ สวยงามคนดู เอาอีกแล้ว ของแท้ สามพันเจ็ดสิบสองบาทเหมือนเดิมนะครับ เอาเรื่องไป หกพัน กันแล้วนะครับคนดู ยังไงขวาตายซ้ายสลบขอซ้ายก่อนละกันวันนี้ สวย สลับซ้ำซ้ายไปที สวยงามคนดู มาดิ มาดิ ขวาตายซ้ายสลบคนดูขวาขวาขวาแล้วกันครับ สวยงาม ตามท้องเรื่องเอาเรื่องจะจัด ซ้ำซ้ำซ้ายไปทีไหม ขอซ้าย โอ้โหไม่น่ามาซ้ายเลยคนดู น่าจะขวาขวายับอย่างเดียวเลยคนดู เอาซ้ายไปก่อน โอ้โห โอ้โหคนดูหลังๆมาเริ่มยับแล้วครับ ไปขวาไปที เออ ขอซ้ำขวาไปอีกทีคนดู สวยงามคนดู เออ ซ้ำขวาไปอีกทีคนดู สวยงามไม้นี่แหละไม้นี่แหละไม้นี่แหละขวาตายซ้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 าย สวยงาม มาดิมาดิขอซ้ำซ้ายไปอีกทีคนดูยังไง สวยงาม เออต้องงี้ สามพันเจ็ดสิบสองบาทนะคนดูเออเอาเรื่องกันจัด มาดิ Chicky Run ก็ต้องผมนั่นแหละ จังหวะนี้มาซ้ายดิ โอ้โหซ้ายโดนชนอีกแล้วคนดู อะไรครับเนี่ย มาอีกทีคนดูเอา เก้าพัน พอวันนี้สามร้อยเราหาทุนครับ โอ้โห โดนทุกไม้ใส่ทุกเม็ดอะไรครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยซ้ายดี สวยงาม มาอีกมาอีกขอซ้ำซ้ำซ้ายไปที สวย เฮ้ยซ้ำซ้ายไปอีกทีหนู สวยงาม ยังไง ยังไงคนดูไม้นี้ ขอขอขอซ้ำซ้ำซ้ายไปอีกทีคนดูยังไง สวยงาม มาดิ เอ้า เฮ้ยไม่ได้กดนะเมื่อกี้ โอ้เอาเรื่องจัดจัด มือมันลั่นไปเองคนดูเอาเรื่องสามพันอีกแล้วครับฟู่เอาเรื่องจัดจัด เออวันนี้ ทุนห้าร้อย จัดไปหมื่นสองครับฟู่เออเอาเรื่องจัดจัดโอ้ยครับคนดูวันนี้ก็จบลงไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนี้พี่หน้าด้วยนะครับคนดูสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับสวัสดี
Make 'em spicy, Papa.